คุณพ่อเอกับ ได้คุยกันกับแอมนะคะ แล้วเราหาถึงข้อดีของการเป็นคนไทยอยู่ในประเทศไทย แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีต้นทุนที่ค่อนข้างดีกว่าชาติอื่นๆในโลกตอนนี้นะ แต่ว่าเราต้องหาให้เจอ ขั้นแรกเลยหนึ่งคือเรามี character ของความเป็นคนไทยของเราเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่ง Service Mind ของเราเนี่ยค่อนข้างดี แต่ว่าบางทีเนี่ยการที่เราหมกมุ่นอยู่กับอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้สิ่งเหล่านี้ค่ะที่มันควรจะเป็น character ที่ดีที่เราสร้างสมไว้เนี่ยค่ะมันหายไปเคยไหมเวลาที่ใครเดินเข้ามาหาเราตอนเช้าๆอะค่ะแล้วเราเราเบื่อมากเลยเราก็แบบ สวัสดีเงี้ย ทำให้ character ของเราแทนที่จะแบบเฮ้ยเพื่อนคนนี้เขาอารมณ์ดีเนาะหรือเพื่อนคนนี้เขาแบบหน้าบูดใส่เราตลอดเวลาเลยอันนี้ค่ะเป็นการเหมือนคล้ายๆสะสมแต้มบุญถ้าเป็นทางธรรมนะจะเรียกว่าสะสมแต้มบุญสะสมแต้มบุญในการสร้าง character ของเราให้เป็นที่จดจำว่าเอ๊ะคนคนนี้เขาจะเป็นคนยังไงนะคะลองสังเกตเพื่อนเราที่มี character ชัดเจนนะคะหรือหัวหน้างานของเราเนี่ยเวลาที่เขาทำอะไรมาเยอะๆเนี่ยเราจะเริ่มแบบเห็นว่าเฮ้ยคนนี้แบบมีกระแสความเมตตาเนี่ยชัดเจนมากเลยหรือคนนี้มีกระแสความเป็นโทสะมากเลยหรือคนนี้ไปคนนี้ที่ไรเราเสียเงินทุกทีเลยเพราะเขาชวนเราช้อปปิ้งตลอดเวลาเนี่ยเพื่อนเราจะมี character ที่ชัดเจนเหล่านี้นะคะทีเนี้ยเราต้องอย่าลืมมามาทำตัวเราเองในการวิจัยของเราด้วยนะว่าเอ๊ะแล้วตัวเราเองอ่ะเป็นแบบไหนนะ